เนื้อนี่เป็นใช้เนื้ออะไรก็ได้นะ
อันนี้ใช้ striploin
นี่
สันนอก
สันนอกแต่เส้นนี่นะผัดออกมาก็ยังสวยนะก็ยังนะไม่เละไม่เป็นก้อนนะฝีมือทั้งนั้นนะครับผม
แบบที่
สวัสดีครับ COOKKIMAO ครับผมเห็นครัวคุ้นๆไหม
รังอาจารย์เหรอ
ป้อมโชว์ตวงชิมไม่ใช่นะอันนี้คือมาแบบว่า COOKKIMAO นะครับมา
ร้อนเลย
ขโมยสูตรอาจารย์นะครับผมบอกเลยบอกว่าวันนี้บอกว่าอยากได้สูตรเก่าๆแก่ๆอาหารที่ลืมไปแล้ว หรือว่าหาทานยากแล้ว หาแดกไม่ได้แล้ว <laughs> วันนี้ก็เชฟทำเมนูอะไรครับ
มันเป็นเก่าๆเนี่ยนะสมัยก่อนเนี่ย
เก่าๆ
มันเป็นเมนูบ้านๆมะระผัดเนื้อกับก๋วยเตี๋ยว
มะระผัดเนื้อใส่เส้นก๋วยเตี๋ยว
เต้าซี่
ใส่เต้าซี่เข้าไปอีก
ใช่
ซึ่งก็ไม่เคยเห็นนะสมัยนี้ไม่มีแล้ว
ไม่เคยเห็น คือคนกินเป็นก็อาจจะตายหมดแล้ว
ไอ้ที่ดูอยู่ไม่แน่
คนทำเป็นก็อาจจะตายหมดแล้ว
แต่ยังเหลือเชฟอยู่คนหนึ่งนะ
ยังเหลืออยู่
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นคลิปตำนานนะครับผมก็ลองดูว่าใช้อะไรบ้างนะ
คนชอบทานมะระเนี่ยเอาไปทำทานได้เลยนะอร่อยมาก
แต่มะระเชฟแปลกๆนะมะระทรงเหมือนมะม่วงเลยว่ะดู
ไม่พอดีเนี่ยคนเขาไปฮ่องกงมันก็ซื้อมาฝากแขกก็ซื้อมาฝากว่าโอเคทำอะไรได้บ้างก็ทำให้เขากินพอทำให้เขากินเขาชอบก็เลยอยากจะทำเผื่อแผ่
ครับ มาดูกันครับว่ามีอะไรกันบ้างครับมาครับเชฟก็ยังงงๆอยู่นะ <laughs> รู้ไม่รู้ขาดอะไรแต่ถ้าเกิดใช้มะระไทยได้ไหมครับ
ดี
ใช้มะระไทย
แต่ว่ามะระไทยเนี่ยบางทีอาจจะขมกว่าเขา
ของมะระฮ่องกงนี้คือมันจะหวานกว่า
หวานกว่าอันนี้เนี่ยภาษาจีนฮ่องกงเขาเรียกเหลืองฟ้าเหลืองฟ้าก็คือ
เหลืองฟ้า
กว้าแปลว่าแตง
คว้าเหลืองคว้า
กว้าแปลว่าแตงเหลืองเนี่ยเย็นเหลืองชาน้ำขมเนี่ยแบบลักษณะ
เหลืองคว้าก็คือแตงเย็น
แตงเย็นเขาไม่ใช้ว่ากว้าบางคนก็ถ้าภาษาจีนบ้านเราอาจจะใช้ว่าหูฟ้าก็คือแตงขมหมายความว่า สรรพคุณก็ทำให้เย็น
ทำให้เย็นเป็นญาติกับแอร์บอกว่าไม่ใช่นะมาดูกันครับแล้วก็เต้าซี่นี่ไม่ใช่อยู่เอามาใช้ได้เลยนะเห็นบอกเชฟเอาไปผัดก่อน
ต้องผัดก่อนแต่เดี๋ยวนี้เขามีนะไปตาม พูดได้เปล่า
พูดได้ครับ
ของลิกุมกี่เขามีทำออกมา
ว้ายสปอนเซอร์หลักด้วย <laughs> ก็คือหมายถึงว่าไปซื้อสำเร็จได้เลย
ได้เลย
ก็คือไม่ต้องผัดก่อนแล้ว
ไม่ต้องผัดก่อน
โอเคครับเอ้ยก็สะดวกดี
เพราะว่าสมัยเนี้ย การทำเต้าซี่ทีมันก็ยุ่งยากต้องมาล้างนะฮะเอามาสับเอามาเช็ดให้แห้งเอามาค่อยๆคั่วออกมาให้มีรสชาติ
ครับ มาผัดอีก เพราะนั้นซื้อของริวกิก็สะดวกกว่าแล้วก็ใช้ขิงสับกระเทียมสับแกะให้นะครับเอาแบบแน่นๆเลยเผื่อเพื่อนไปทำตามกันได้นะไม่ใช่หลักผมก็จะทำตามเลย
ใช่ เริ่มเยอะไหม
มาครับเพื่อนๆเมื่อกี้ก็จะมีอะไรบ้างผมพูดอีกทีนะมีขิงสับกระเทียมสับเต้าซี่นะเส้นก๋วยเตี๋ยวใหญ่แล้วก็มะระแล้วก็เนื้อพริกชี้ฟ้าแดงมาครับเริ่มเลยครับมาดูวิธีการจัดการมะระจะเหมือนของไทยหรือเปล่า
ไม่เหมือนคือไม่ต้องทำอะไรครับมากผัดไปก็กินได้เลย
ไม่ต้องทำอะไรเลย
ครับ
ของไทยต้องไปล้างเกลือขูดอะไรไม่ต้องเลยนะ
จริงๆแล้วบางทีมันก็ไม่ต้องนะบางทีเราอาจจะกลัวกันไปเอง
ตัวขมใช่ไหม
ใช่
มะระเขารูปทรงเหมือนมะม่วงจริงนะสวยกว่า
ขยันน่ะใช้ได้
<laughs> มือมีก็ใช้ไปขอหั่นเป็นท่อน
อันนี้จะทำแบบเถื่อนๆหน่อยแบบบ้านๆเลย
บ้าน
เพราะว่าผู้ชมจะได้ไม่ต้องมาพิถีพิถันมาก
ใช่เพราะที่บ้านก็คงแบบไม่ต้องไปนั่นมาก
ทำแล้วก็แดกไอ้ทำแล้วทานได้เลย
กินได้ก็กิน
ครับถ้าดัดจริตก็เอาเม็ดออกหน่อย บางคนอาจจะมีเด็กทานด้วยแต่ทีนี้เนี่ยเด็กก็ทานเผ็ดนะบางเด็กบางคนทานเผ็ดมาก
ใช่ครับเด็กเด็กทานเผ็ดไหมตะกล้องเด็กเด็กตะกล้องทานเผ็ดไหมเด็กอ่ะ
เด็กคนไหนอ่ะ
ว้ายไม่กล้าเล่นไม่กล้าเล่น
เยอะซะด้วย
กล้าๆหน่อยแม่
หน่อย
มา COOKKIMAO ไม่กล้าเล่นได้ยังไง
พริกหนุ่มเหรอครับ
ใช่ครับ
พริกหนุ่มด้วย
เดี๋ยวนี้คนไทยวัยรุ่นก็กินเผ็ดกันเยอะคนจีน
อ่า
เนี่ยเดี๋ยวนี้ฮ่องกงเนี่ยเดี๋ยวนี้กินเผ็ดกันหมดแล้ว
ครับปกติจีนที่กินเผ็ดนี่คือจะเป็นพวกหม่าล่านี่คืออยู่ที่ไหนครับ
หมาล่านี่จริงๆมันเป็นจริงๆแล้วมันกินอยู่เท่านั้นน่ะหูหนาน
ชิ่งเหรอ
ฉงชิ่ง
อ่า
เสฉวนก็ พวกเนี้ยฮะ
ก็กินเผ็ดอยู่แล้วเลย
เฉินตูเฉินตู
เฉิงตูเดี๋ยวนี้ไปง่ายเลยนะไม่ต้องมีวีซ่าเข้าไปได้แล้วนะเดี๋ยวนี้
ใช่แต่ผมไม่ชอบไปเพราะมันพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
เดี๋ยวจะไปไหนอ่ะ เดี๋ยวชื่อเห็น
ผมชอบไปฮ่องกงกับไปกวางโจว
เชฟเห็นเชฟไปฮ่องกงบ่อยไปกินห่าน
เนี่ยขากลับมาเนี่ย
อะ
ขากลับไม่ได้นั่งเครื่องบินมานะ
เดินมาเหรอ
บินมา
บินมา กินเป็ดห่านเยอะเกิน เนื้อนี่ใช้เนื้ออะไรก็ได้นะ
อันนี้ใช้ striploin
นี่
สันนอก
ตัดนอก
ดัดจริตหน่อย
ตัดนอกนี่เชฟแต่เชฟตัดแต่งมันทิ้งหมดเลยนะใช้แต่เนื้อแดงมันอย่าไปกินมันเยอะเดี๋ยวอ้วน
แต่จริงๆผมบอกเนื้อไม่กินมันก็ไม่อร่อย
ใช่ flavor มันอยู่ที่มันนะ
ต้องมีมันหน่อย ครับใช่
คือปกติเนื้อเนี่ยเมื่อก่อนเราก็กินแต่เนื้อหมักกันนะเดี๋ยวนี้โอ้โหไม่ต้องหมักเลยเนื้อมาดีอยู่แล้วหั่นปุ๊บน่าจะทำเลย
ไม่คือหมักเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเนื้อมันไม่มีเนื้อนอกไง
เนื้อมันเหนียวใช่ไหมครับ
เนื้อมันเหนียวแต่ว่ามันก็จะมีรสชาติหน่อยๆถ้าหมักอ่ะ
มันก็จะกินสะดวกขึ้นด้วยอร่อยขึ้นอ่ะตอนนี้เชฟจะหมักไหมอันนี้
ใช่ หมักหน่อย
หมักเนื้อหน่อย
ตามแบบว่าอะไร
คนจีนก็ต้องหมักเนื้อนะนุ่ม
คนจีน สมัยก่อนที่หมักเนื้ออาจจะว่าไอ้วัวที่เอามาทำอ่ะ
ๆอ่ะ
อาจจะไถนาจนตายอ่ะ
<laughs> คือเหนียวมาก
เหนียวโคตรเหนียวเลย
คือแม่งแบบโอ้โหแล้วหมักก็ยังช่วยได้นิดหน่อยนะ
ช่วยได้นิดหน่อยอ่ะ
เซตที่แล้วคุณมากินเยอะไหมครับ
เยอะเยอะมากเยอะจริง
แต่เห็นบอกว่าซื้อนั่นไปใช่ป่ะซื้อคูปองไปเอามาใช้หมดยัง
ๆน่าจะอย่าง
อ้าวน่าจะยังนะแต่ว่าตอนนี้เชฟมีเซตใหม่แล้วใช่ป่ะได้ข่าวว่า
การเล่นนี่ ใช่ใช่
เดี๋ยวรอดูนะครับผมท้ายคลิปเซตใหม่จะมีอะไรนะแต่บอกเลยว่ายิ่งใหญ่กว่าเดิมเยอะ
คืออาหารของเชฟเนี่ยเนื่องจากว่าทำอะไรมันก็ต้องคิดหนักใช่ไหม
คิดหนักได้
คิดว่ามันมีแบรนด์อยู่เราไม่ใช่ว่าเอาอาหารอะไรมันจับใส่
ว้ายด่ากูแล้วอันนี้ด่ากูแล้ว ล่าสุดครับวันนี้นะเผื่อคลิปออกก่อนที่ไก่ทอดจะเปิดนะวันนี้ก็มาคุยนะตอนนี้ปรึกษาผู้ใหญ่อยู่3คนนะครับในประเทศนี้ก็จะมีพี่ไอแทน
เออเห็ดหอมมัน
ไอเทียมทานแล้วก็มีเชฟป้อมแล้วก็มีเชฟโน้ตนะครับ3คนให้เขาเห็นตรงกันว่าอะไรรู้ไหมครับปิดเถอะไก่ทอด <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้เปิดไหมไก่ทอด
เชฟน็อตเชฟน็อตเขาไม่ได้ให้ไม่ได้ให้ไอเดียนี่เขาด่าอย่างเดียวไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับก็ได้เดียวครับ มีเชฟป้อมให้ไอเดียหน่อยแล้วก็มีเห็ดหอมด้วยครับ
พอ
เห็ดหอมที่เขาก็เรียบร้อยนะครับแช่มาเรียบร้อยแต่ยังไม่ได้ปรุงรสใช่ไหมครับ
ปรุงแล้ว
ปรุงแล้วด้วยเรียบร้อย มาครับมาดูครับเชฟปรุงรสครับผมมีน้ำมันหอย
อันนี้ จะหมักเนื้อหน่อยนะฮะ
เอาหมักเนื้อก่อน
ซอสปรุงรสอยู่ไหน
ซอสปรุงรส
หาใส่ขวดให้มันดีหน่อยว่าหาถ่ายรูปมาแม่ง
โอ้โห นี่ร้านเชฟร้านเด็กนี่เหล้าจีนนะครับหรือน้ำมันงาไม่แน่ใจ ใส่ทั้งคู่ซะเลย ของเหล้าจีนแล้วน้ำมันงาแป้งมันฮ่องกงละลายน้ำเล็กน้อย ปรุงง่ายๆ
อันนี้แบบบ้านๆเลย พยายามใส่เหล้ามันเป็นแบบนี้นะ
มาครับเสร็จเรียบร้อย
ผักชีมา
เฮ้ยดูดิอันนี้จานนี้แป้งเยอะนะครับให้ผมนะอันนี้เนื้อเยอะ
ผักชี
ให้คุณตูนนะครับผมเชฟตูนนะไงทำอะไรก็คิดถึงตลอดถึงอยู่ได้ถึงทุกวันนี้
ใช่ไม่งั้นตายหาไปแล้ว
<laughs> จำไว้นะกล้องโอ้โหดูดิแต่เส้นนี่นะผัดออกมาก็ยังสวยนะเขาเรียกนะไม่เละไม่เป็นก้อนนะฝีมือทั้งนั้นนะครับผม หมดแล้วอ่ะ <laughs> ยังไม่ทันได้ชิมเลยพร้อมกินเลยครับแต่ว่าอร่อยจริงมาครับขอชิมมะระก่อนเลย
เรียกเชงเรียกเชง
เน้นเชงนี่ ขอชิมมะระก่อนเลยนะเพราะว่ามะระเนี่ยของฮ่องกงนะครับไม่เคยกินนะผมอะ ผมน้อยมาก ผมแบบเบาๆมากทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนื้อครับ เนื้อนุ่มมากๆแต่ว่านุ่มอยู่แล้วใช่ไหมครับเชฟเนื้อนี่เอามาจากไหนครับ
อันนี้น่าจะเป็นเนื้อมหาสารคามโพยางคำ
มหาสารคามนี่ขนาดเนื้อไทยยังนุ่มขนาดนี้นะมาแล้วก็โอ้โหผมก็กินยากเหลือเกินนะมือเจ็บอยู่นะครับไม่เป็นไรอ่ะลองดูเส้นครับ
ไม่เวลาทำอะไรให้มันคิดบ้าง
เส้นนี่นะมีความหอมวอกเคแบบสุดๆอ่ะอร่อย เค็มๆเบาๆ หวานอ่อนๆ
ทำไมเวลาผัดพวกนี้ถ้าร้านอย่างผมนี่นะไม่ใช่ร้านฮ่องกงแท้ๆนะคือเราผมไม่อยากทำอาหารฮ่องกงแท้ๆเราต้องผัดตรงนี้เนื่องจากว่าเราต้องเปิดประตูไว้ด้วยเพราะแขกของผมเนี่ยบางคนเนี่ยชอบหวานใส่น้ำตาลได้ชอบเปรี้ยวใส่
เพราะว่าอะไรครับ
แต่ถ้าเป็นของฮ่องกงเนี่ยรสชาติก็ออกมาแบบเค็มแค่นั้นพอดีเลยใส่อะไรไม่ได้แล้วใส่ได้ชิบหายเลย
แต่นี่ผมไม่เติมนะรสชาติก็โอเค ผมว่าแบบ มันกลิ่นมันเยอะกว่า
ใช่
flavor ของกลิ่นน่ะมันเยอะทำให้รสชาติมันเต็มแล้ว อร่อยมากแต่ว่านี่ครับทำอีกแล้วลดเยอะอีกแล้วเพราะว่ารอบที่แล้วเขาบอกว่าคนสนใจเยอะมาก
ครับ
เพราะว่าราคามันถูกมาก จาก 11,000 เนี่ย
คือถูกในที่เนี้ยเราได้ทั้งความถูกแล้วไอ้เขาเรียกว่าอะไร
ความคุ้มค่า
ความคุ้มค่าแล้วก็คุณภาพของอาหารด้วยคือหนึ่งเนี่ยมันดีไซน์มาจากมันสมองด้วยแล้วก็เราก็คิดว่าโอเคอาหารนี้ถูกลืมไปแล้วเรามาดัดแปลงใหม่ให้ครบให้มันแบบเหมือนคนรุ่นใหม่ทานได้
คือผมเห็นแล้วนะเมนูใหม่คือแบบโคตรน่ากินเลยคือมันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรวาไรตี้มาก
ใช่
มีแบบเมนูที่ไม่เคยได้ทานมาแล้วเลยนะนานแล้วไอซีฟู้ดทอดอ่ะสมัยก่อนคุณไม่ทันหรอกมันอยู่ตามร้านติ่มซำ
อ่า ใช่เมื่อก่อนเนี่ยไม่ประมาณ30กว่าปีก่อนมันคนเชฟฮ่องกงเข้ามาอันนี้ที่ผมทำตาม
ใช่ป่ะ
memory ของการเดินทางแล้วก็ของการ
ก็คือแบบของที่อยู่ใน
ร่วมงานกับเจ้านาย
เชฟดัง
เชฟฮ่องกงนะฮะสมัยก่อนเนี่ยไอ้พวกนี้มันจะขึ้นเฉพาะภัตตาคารขอเอ่ยชื่อเนี่ยเพราะมันเจ๊งกันหมด
ๆครับ ที่ไหนบ้างครับ
<laughs> ไม่ใช่เขาเลิกอย่างร้านดังๆอย่างที่เป็นฮ่องกงจ๋าๆก็อะไรอ่ะ เมฟลาเวอร์ หรือก็ ซันฟลาเวอร์
ซึ่งเราไม่รู้จักเลย
แล้วก็พวกซินเวอร์อะไรพวกเนี้ย
ครับ
พวกนี้พวกเมื่อก่อนเป็นอาหารแบบฮ่องกงใสๆขาวๆ
จะมีอะไรบ้างครับมีซีฟู้ดมะม่วงทอดซอสมาโยอันนี้คือแบบมาหากินยากมาก
คือเราทำเป็นซีฟู้ดทอดเนี่ยก็จะมีมะม่วงมีกุ้งมีนั่นอยู่ในนั้นทอดแล้วเราก็จะจิ้มกับซอสไข่เค็มมาโย
แล้วก็มีอันนี้คือผมเห็นตามคลิปเยอะมากไอ้กุ้งผัดเนยสดไอ้ใบกะหรี่เนี่ยเห็นตามคลิปที่แบบสายฮ่องกงเขาทำกันที่เอากุ้งไปทอดใส่ไข่ใช่ไหมครับ
อ่า อ่า จริง จริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นbutter shrimp มาจริงๆแล้วมัน
butter shrimp
ของไอ้สิงคโปร์ สิงคโปร์มันจะใช้ในผัดไข่พวกนี้บ้านเราไม่ค่อยมีคนทำแต่มีถามมีคนทำว่ามีคนทำ
สองนะสามนี่คือเป่าฮื้อกระทะร้อนซอสพริกเกลือซอสพริกเกลือเราเคยมีคลิปมาแล้วนะจำได้ไหม
คือจริงๆแล้วไอ้เนี่ยเราคิดถึงว่าไอ้เป่าฮื้อเนี่ยมันไม่น่าจะทำได้เฉพาะน้ำแดงหรือเจียนอะไรเช่นแล้วก็มาโอเคเราก็คิดถึงซอสตัวหนึ่งอ่ะที่สมัยก่อนร้านดังๆเขาทำอ่าใช่
ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะเริ่มดังแล้วนะ คือซอสพริกเกลือเนี่ยมันจะออกเค็มๆหอมๆแล้วก็มีวิธีการที่ซับซ้อนนะขั้นบนส่วนใหญ่เขาจะเป็นหมูเป็นเนื้อ
ใช่แต่เรา
นี่เชฟป้อมมาปรับเป็น
เป่าฮื้อแล้วก็เห็ดมอเรลยัดไส้
เป็นเป่าฮื้อแบบเป่าฮื้อดีๆแล้วก็เป็นเราเลยสามนะ
ครับ แล้วก็ผักเนี่ย เราก็จะใช้แบบคือบรอกโคลี่เนี่ยทำยังไงผมหยาบๆเลยอย่าตอแหลกันบางคนกินบรอกโคลี่นี่ก็จะว่าไม่อร่อยผัดก็ได้ลวกกันมาไม่ถึงที่คราวนี้ผมก็เลยรำคาญเอาไปทอดแม่งเลย
เอาไปทอดเลย
ทอดเลยปรากฏว่าได้ texture ที่หอมไม่เหม็นเขียวกินง่าย ใส่ลงไป
ต้องลองดูนะ
ใส่ลงไป
สี่นี่คือเป็ดปักกิ่งมาอีกตัวหนึ่ง
โอ้โหเป็นปักกิ่งนี่เราต้อง
แต่ที่นี่คือแน่นอนอยู่แล้ว
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ประสบการณ์นะมันเป็นความชำนาญและเคยชิน
เขาทำมาไม่ต่ำกว่าล้านกว่าตัวแล้ว
คือของเราเนี่ยคือแต่ละร้านเนี่ยเขามีสูตรดีๆของเขาใช่ไหมร้านเราก็ถือว่าสูตรของเราก็โอเคเราก็มีแขกในรูปแบบของเรา
ครับ กินบ่อยอร่อย
ราคามันก็ย่อมเยาวแล้วแต่การไซส์ของเป็ดหรืออะไรของเราเนี่ยเราในส่วนตัวที่เราทำเราคิดว่าเราอยู่ชั้นแนวหน้า
คือแบบวัดได้หมดอ่ะ
วัดได้
เจอได้ทั้งยุทธจักรครับ
12 นิ้ว
เอ้ย อันนั้นคนละอย่างอันนั้นมันบรรทัดวัด แล้วอันนี้ชื่อยาวมากขออนุญาตอ่านนะกระเพาะปลาสดกระเพาะปลาสดรู้นะนี่เป็นแบบเยอะๆหน่อยขาวๆตุ๋นลากวัวตังกุยและสมป่าซี่โครงหมูโอ้โหอันนี้ชื่อเมนูหรือเรียงความครับ
เรียงความ คือจริงๆแล้วเนี่ยอากาศตอนเนี้ยมัน
อ่า
มันไม่ใช่ร้อนแบบเมษา
อ่า
ร้อนแบบแห้งอันนี้มันร้อนชื้นร้อนชื้นนี่อันตรายมาก
เพราะว่ามันมีโอกาสตายได้ฮีสโตรกได้
ใช่ ใช่ร้อนชื้นนี่ตายได้แล้วก็เมืองจีนเนี่ยอย่างเฉินตูอะไรพวกนี้มันร้อนชื้นหมดเขาถึงกินเนี่ย
อ่า ครับ
วาเจียว
วาเจียวนี่คือไอหม่าล่านี่แหละหม่าล่าแดงเขียว
หมาล่า มาล่านี่ไม่ใช่ชื่อเขานะมาล่านี่เป็นนามเป็นชื่อของไอ้ความเผ็ดมาล่านี่เป็นรสชาติ
แต่ว่าชื่อของเครื่องเทศ
คือพริกเนี่ยคือควาเจียวควาเจียวเนี่ยที่เขาบอกพ่อมาไม่ใช่ควาเจียวเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยเชฟมาทำงานใหม่ๆแล้ว
คือฮาวาเจียว อ่า
เขาใช้ส่วนมากจะไม่ค่อยใช้อะไรมากเพราะมันเป็นอาหารกวางตุ้งอาหารแต้จิ๋วเขาจะใช้แบบว่าเอามาอบหม้อดินตาม
ให้มันหอมขึ้นมาอุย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 เฉย
ใส่ ใช่หรือไม่ก็ ทุบๆแล้วยัดฟันแก้ปวด
ๆชา
ก็มันจะทำให้ชาไง
อ๋อชาด้วยนะแล้วก็ปลาเก๋านึ่งซีอิ๊วหกเมนูนะตอนนี้6 เมนูนะ
แต่น้ำปลาเก๋านึ่งซีอิ๊วต้องเราบอกว่าซีอิ๊วของเราเนี่ยค่อนข้างจะดีมาก
ถ้าให้เดานะลีกุมกี่แน่เลย
ใช่ ไม่แต่เราพูดว่า
ตั้งแต่ต้นคลิปแล้ว
เราจะพูดว่าดีที่สุดไม่ได้
แต่ดี
ดีเรา
แต่ดี
ดีมากเพราะว่าเราประสบการณ์เราสะสมมานาน
ไม่ใช่ว่าซีอิ๊วลีกุมกี่แล้วเสร็จนะเขามาปรุงรสอีกเยอะ
ไม่เราคือเราใช้วัตถุดิบของเขา
ได้
เพราะว่าถ้าแน่แน่ไม่แน่มันอยู่ที่ฮ่องกงมันดังมาก
พอแล้วมั้ง
เฮ้ยอีกอันนึง
เส้นหมี่ สองกษัตริย์ผัดซอสสิงคโปร์อันนี้ก็ไม่เคยกิน
คือจริงๆแล้วบ้านเราเนี่ยไอ้หมี่เนี่ยมันมีหมี่ฮกเกี้ยนหมี่อะไรพวกนี้ไอ้หมี่อันนึงที่อยู่ในตำนานนะตำราเลยก็คือเซ้งเจ้าเฉาไม้ ไม่ใช่มันเป็น มูหยิดไม้มูหยิดไม้ก็
เราไม่ออกสักอัน
คือเส้นผัดกับพวกเนี้ยผัดพวกหอมใหญ่อะไรไอ้พวกเนี้ยแล้วก็ไม่มีอันคือเส้นหมี่ผัดสิงคโปร์เส้นเจ้าเฉาไม้เนี่ยเขาจะใส่ผงกะหรี่ด้วย
อ่า
เราเอาสองอย่างมารวมกันจะแต่เป็นเส้นหมี่แล้วก็มีวุ้นเส้นด้วยผสมเข้าไป
โอ้ย
แล้วก็ เราก็จะใส่กะทิลงไปด้วยเพื่อความหอม
ใส่กะทิผัดใส่หมี่นะนั่นหมี่กะทิบ้านเรานะสีชมพูป่ะไข่ฝอยเลย
เดี๋ยวก็โดน
20 บาท
เดี๋ยวก็ฆ่าคนข้างเลยเดี๋ยวก็อีกข้าง
สุดท้ายตอนนี้8เมนูไปแล้วเป็นอาหารหวานเหรอ
ครับ
แต่ซื้ออ่านยากมากผมอ่านให้ฟังนะจี้หมา หมู กับบัวลอยเซี่ยงไฮ้งาดำ
บัวลอย
คือแต่ละเมนูนี่ไม่ได้หากินง่ายนะ
บัวลอยเซี่ยงไฮ้เนี่ยเราก็จะคุ้นเคยกันที่กินกับบัวลอยน้ำขิงเราจะเอาตัวนั้นมานะแต่ว่าตัวนี้ตูนก็ทำเองบัวลอยตัวนี้ก็ทำเอง
บัวลอยงาดำ
เสร็จแล้วเนี่ยไอ้งาดำเนี่ยเราก็จี้หมานี่ก็คืองา หมูเนี่ยก็คือเป็นมาเป็นบดอ่ะมันก็เหมือน
ก็คือด้วย
มันมี เต่าซาจกจกเนี่ยมันก็จะไม่ละเอียดเท่าหวูหมูนี่มันจะเป็นครีมมาเลยนะแล้วก็
อ๋อ
เอางาขาวงาดำนะข้าวใหม่ข้าวหอมมะลิเนี่ยมาคั่วด้วยกันแล้วก็จะมาปั่นเพราะเราจะไม่ได้ใช้แป้งเราจะใช้คั่วกันแล้วเรามาปั่น
ทั้งหมด9เมนู
ได้แล้วพี่อยากได้
ปกติ 10,000 รวมของหวาน9เมนูปกติ
แต่เปล่า
11,000
ครับ
เหลือ 6,900 เหมือนเดิม
ใช่ ขึ้นมา300
ขึ้นมา 300
เอ้ยขึ้นมา400
ขึ้นมา
งวดที่แล้วมัน6,500
จาก 11,000 เป็น 6,900 ครับบอกเลยว่าใครสนใจอยากดูรีวิวเต็มๆนะเดี๋ยวไปดูที่คลิปสั้นในเพจนะครับกับใน TikTok ผมนะในคลิปนี้เดี๋ยวยาวไปเดี๋ยวไปดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เต็มอิ่มมาก บอกเลยว่าขอบคุณเชฟป้อมมากเลยครับ นี่มาปรึกษาเรื่องแบรนด์ใหม่ด้วยนะตอนนี้ <laughs> มาขอความรู้แล้วขอสูตรตอนนี้แบรนด์ใหม่ก็ยังไม่จบนะแต่ว่าใครที่เคยซื้อ voucher เชฟป้อมไป ยังใช้ไม่หมดเอามาใช้
ได้
นี้ได้ไหม
ได้เขาอยู่โดน voucher เรามีกำหนดใช่ไหม
6 เดือน
6 เดือนถ้ายังไม่หมด6 เดือนก็ใช้ได้
แล้วมี voucher ขายอีกไหม
พี่เป้มาพี่เป้ลงเมื่อไหร่มี
voucher นี่คือความคุ้มค่านะยังไงนะซื้อ voucher ยังไงนะ
voucher จะเป็น 11,000 บาท จะได้ 13,000 บาท อายุการใช้งานคือ 6 เดือนเท่านั้น
เฮ้ยซื้อก็คือเหมือนจ่ายเงิน 11,000 ได้ voucher ไป 13,000 ก็คือคุ้มเข้าไปอีก สุดจัดบอกเลยว่าใครที่สนใจอยากมาชิมฝีมือเชฟป้อมนะครับแล้วก็เมนูที่คิดถึง
บางทีก็อาจจะไปมี นั่นไปกับแขก
มีแขก
ลูกค้าบอกว่ากูจะใช้ voucher เล่มหนึ่งเนี่ยใช่ไหมแล้วขอลดอีก 10% ได้ไหม
เฮ้ยไม่ได้แล้วนะคุณ เอา voucher มาขายก็คือแบบว่าลดเหมือนลดละ 20% แล้วนะ
ใช่
ก็เพื่อนๆมาใช้เลยใครที่อยากชิมอาหารฝีมือเชฟป้อมแล้วก็เป็นเมนูที่คิดถึงนะหลายๆเมนูที่หากินยากนะก็มาได้เลยครับที่ร้านเชฟป้อมคิทเช่น
เพราะว่าตอนนี้อยู่ที่นี่
เจริญนครครับ ก็เดี๋ยวขึ้นให้ครับปิ๊ง โอเคครับเชฟวันนี้ก็เต็มอิ่มมากสำหรับทั้งสูตรก๋วยเตี๋ยวผัดมะระเนื้อแล้วก็โปรโมชั่นดีๆที่เชฟให้กับช่องผมเหมือนเดิมนะครับก็รีบๆมานะครับเดี๋ยวขึ้นเบอร์ขึ้นเพจให้นะ โอเคขอบคุณครับเชฟเดี๋ยวปิดกล้องไม่ใช่เลยนะเดี๋ยวต้องปรึกษาต่อนะครับโอเคครับยังไงก็คอมเมนต์เยอะๆนะถ้าอยากให้ไปที่ไหนอีกแล้วอยากได้สูตรอะไรอีกก็คอมเมนต์มาเลยครับเดี๋ยวผมมาเอาช่องเชฟป้อมนะได้ข่าวว่าตอนนี้เชฟป้อมจะเปิดช่องแล้วนะ เพื่อนๆรอติดตามเพจกับ TikTok ของเชฟดีๆนะบอกเลยว่างานนี้ไม่ต้องผ่านผมแล้วเชฟจะแจกเองแล้วใช่ไหม <laughs> ได้ครับโอเคเจอกันครับบ๊ายบาย